สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมกำลังเพิ่มกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่นะครับก็ได้ไปได้เทคนิคนึงนะครับชื่อว่า Giant Set คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน feel กับหัวไหล่ผมมากเลยผมรู้สึกว่ามันเริ่มพัฒนามากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหัวไหล่เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อด้อยของผมก็แล้วกัน ผมใช้เทคนิคเนี้ยเล่นมาเรื่อยๆนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับก็เลยจะเอามาแชร์ให้ฟังเรื่อง Giant Set เนี่ย บอกกันว่า Giant Set เนี่ยมันเป็นการยกเวทนะครับที่เราจะต้องเล่นกล้ามเนื้อกลุ่มนั้นเนี่ยนะฮะ3 ถึง 5 ท่าติดกัน แต่ว่าไม่ได้เล่นมุมเดียวกันนะอย่างเช่นไหล่นะครับไหล่ผมก็จะเล่นในมุมของไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลัง ตรงเนี้ยนะครับ Giant Set เนี่ยสำหรับคนที่แบบไม่มีฟิตเนสก็ไม่เป็นไรอาจจะใช้ดัมเบลแค่ลูกเดียวน้ำหนักไม่มาก สมมุติว่าคุณมีดัมเบล5โลใช่ไหมก็เล่นหลายๆมุมต่อกันนะครับเล่น 1 มุม 2 มุม 3 มุมอย่างเงี้ยนะครับต่อกันต่อเนื่องกันคล้ายๆกับการทำ circuit training มันจะเกิดความเข้มข้นนะครับกล้ามเนื้อจะเกิดการแบบล้าแล้วก็ฉีกขาดนะครับมันทำให้แบบเกิดการพัฒนาเกิดการกระตุ้นในกล้ามเนื้อบริเวณนั้นๆที่เราฝึก Giant Set นะครับส่วน Giant Set ของท่าไหล่มีอะไรบ้างก็ไปดูกันครับ มาดูท่าแรกกันครับท่าแรกเนี่ยผมจะเล่นไหล่รวมๆก่อนนะครับก็คือ Seated Shoulder Press จะเล่นประมาณ 12-15 ครั้ง ท่านี้เวลาผมชูดัมเบลขึ้นเนี่ยผมจะไม่เหยียดแขนสุดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการพักน้ำหนักไว้นะครับก็ จะเหยียดประมาณเกือบสุดแล้วก็จังหวะลงเนี่ยจะให้ข้อศอกอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับสำหรับท่านี้ผมเล่นน้ำหนักมันไม่ได้เยอะก็เลยนั่งเก้าอี้ธรรมดานะครับคือเล่นให้ดูแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นน้ำหนักเยอะเนี่ยแนะนำว่าให้นั่งเก้าอี้ที่มันมีพนักพิงเกือบ 90 องศาแบบด้านขวามือนะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับช่วงหลังเราจะได้มีเบาะรองรับเวลาเราเล่นน้ำหนักเล่นลูกน้ำหนักโหดๆเนี่ย ภาระมันจะได้ไม่ตกไปอยู่ที่ข้างหลังล่างเยอะนะครับ ท่าที่2เป็นท่าที่เล่นหัวไหล่ด้านหน้าชื่อท่าว่า Front Delt Raise ท่านี้ผม จะเล่นทีละข้างเพราะรู้สึกว่ามัน control ง่ายกว่ามันบังคับกล้ามเนื้อง่ายกว่าการยก2ข้างพร้อมกันนะครับอันนี้ผมจะให้ดูจังหวะที่เวลายกดัมเบลขึ้นสูงสุดอ่ะมันจะอยู่ระดับประมาณขนานหัวไหล่พอดีไม่ได้ยกขึ้นสูงแบบเหนือหัวนะ ยกขึ้นประมาณขนานหัวไหล่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน feel แล้ว สำหรับท่านี้ ใครที่เล่นน้ำหนักแบบมีลูกดัมเบลน้ำหนักอันเดียวเบาๆที่บ้านแล้วอยากจะเล่นให้มันหนักขึ้นอ่ะจังหวะลงอ่ะผมแนะนำว่าให้ต้านไว้สัก 2-3 วิอะไรเงี้ยให้กล้ามเนื้อมันออกแรงเค้นออกแรงต้านแรงโน้มถ่วงหน่อยนึกออกไหมครับ พยายาม control ให้มันช้าลงกล้ามเนื้อมันจะได้ออกแรงต้านเราจะได้รู้สึก feel มากกว่าเดิม สำหรับท่าที่3นะครับเป็นท่าที่เล่นหัวไหล่ด้านข้างผมจะเล่นประมาณ 12-15 ครั้งนะครับสำหรับท่านี้ผมจะใช้ข้อศอกนะครับดึงไม่ได้ใช้แรงจากข้อมือนะครับข้อมือเนี่ยจับคว่ำไว้แล้วก็ใช้แรงจากศอกดึงนะครับศอกกับข้อมือจะอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่ และท่าสุดท้ายนะครับ จะเป็นท่าที่เล่นไหล่ด้านหลังนะครับ Seated Bent Over Rear Delt Raise นะครับ โอ้ชื่อท่ายาวจริง ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เล่นไหล่ด้านหลังนะครับ ผมจะก้มโน้มไปข้างหน้านะครับ หน้าอกเกือบติดหัวเข่า แล้วก็กางแขนออกมาด้านข้างนะครับ ออกไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้ว บีบสะบักนะครับ บีบสะบัก อ่ะก็น่าจะเข้าใจไม่ยากเนาะพอประมาณเนี้ยครับก็สำหรับการเล่นไหล่เนี่ยก็เล่นให้ดูแล้วว่าสี่ท่าติดที่ผมฝึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ลองเอาไปปรับเอาไป adapt apply ดูนะว่าเอ้ยเราจะไปพัฒนากล้ามเนื้อส่วนไหนก้นไหมก้นเราด้อยไหมหรือว่าหน้าอกนะครับหรือกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆอะไรเงี้ยก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับก็หวังว่าเทคนิคนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาข้อมูลเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อหาเทคนิคเล่นอะไรใหม่ๆดูนะครับลองเอาไปฝึกดูก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ